วันนี้หนูจะมาทำ
สลาม
กิจกรรมสลาม เป็นแป้งโดยอย่างนี้
อ๋อ เป็นแป้งใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวมาใส่น้ำใช่ไหมคะ
เอาอันนี้มาใส่น้ำก่อน แล้วก็ใส่น้ำเสร็จแล้วแล้วเอาอันนี้มาใส่ เวลามันเสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้มาใส่
อันนี้นะคะ อันนี้เราซื้อมาจากที่ B2S
ไม้หอเขามีไอศครีมนะคะ นี่มีอันนี้ด้วยนะ มีอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้
อ๋อ อันนี้เราใส่น้ำ
มีหลายตัวเลยนะคะ
น้ำเปล่าธรรมดาใช่ไหม
แต่ว่าตัวนี้อะไรก็ไม่รู้อะ
แล้วก็จะมีอันนี้
คือ แก้วอะไรนะ แก้วไอติมใช่แล้วแก้วไอติม แก้วไอติม แก้วไอติมกาแฟ
นี่ใส่ลงไป แป๊บนึงเดี๋ยวชน
กาแฟ
เดี๋ยวชน เดี๋ยวมันหล่น แล้วต้องทิ้งไว้ปะ
ไม่บอกให้ปิดฝาก็เขย่าได้เลย
บอกว่าเขย่าไง
เดี๋ยวมันโดนหก
ไหนดูสิ เนี่ยเขย่า
ค่ะเขาบอกให้ปิดฝา
อ่ะเดี๋ยวให้หนู
เขย่าที่สาม
อ่ะเดี๋ยวหนูเขย่า
เสียเปิดมา
นี่อ่ะปิดฝาแล้วค่ะ
อ่ะเขย่าเขย่า
ห้า
อ่ะปิดฝาแล้วค่ะเขย่า
หนูเขย่าอ่ะหนูเขย่า
ดีๆแล้วก็เขย่าโอเค
เช็คเช็คเช็ค
ได้ยังแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันยังเป็นน้ำอยู่เลย
ได้ยัง ไหนขอแม่เขย่าหน่อย
มันยังมีน้ำอยู่นี่คือต้องเหนียวเหนียวก่อนนี่ไงเขาบอก
เขย่าก่อน
ไหนแม่เราโอ้
ไปเออเออ
มันเริ่มหนืดแล้ว มันหนืดยัง มันหนืดแล้วใช่ไหม มันไม่มีเสียงน้ำแล้ว อันนี้ก็มีหลายแบบนะ วันนี้เรา
ดีๆอ่ะพาเปิด
มีเป็นแก้ว มีเป็นอันนี้
อันนี้มันคือแก
ช่วยดีลอ้งเปิดดูสิ
วไอศครีม เปิดดูสิ
อันไหนลองเปิดดูสิ ว้าวว้าว
ว้านี่ไง โอ้ยมันเป็นไงคะ
นี่ต้องใส่อันนี้ลงไปก่อนนะ ใช่ไหม
ไม่เขาบอกว่าเอาดึงออกมา
ดึงออกมา อย่าไปเช็ดที่โต๊ะ ดึงออกมา
เอาเดี๋ยวค่ะมันยัง
เดี๋ยว
มันยังไอ้นี่เลย เอานี้ลงไปเขย่ารวมกันเลยก็ได้นะ
อืม
หรือว่าเล่นเป็นสลามก่อน
อืมแต่ปากขยับสิ
มันยัง
มันยัง
เต็งใส่น้ำเยอะเกินไปหรือเปล่า
นิ่มๆอยู่ อาฉีกวางแต่มันก็เหนียวนี่ไงมันไม่เหนียวขยับไป
เขย่าอีกเขย่าอีกเขย่าอีกเขย่าเขย่าเข
พอแล้ว
อันนี้ลองลอง
ลองดูเนี่ย
เสร็จยัง
นี่ลองเอาวางบนนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยดูนี่ดู
นี่ลองเอาวางบนนี้
วูดว้าว
อะไรมันก็เลอะมือ
นี่ลองเอาใส่ตรงนี้ มันยังไอ้นี่อยู่เลยเอาแกะนี้ออก
ต้องรอก่อนนะลูก
อื
มันละลายยังอันนี้อยู่เลยอะ
ม
เนี่ยมันไม่ยังไม่จับตัวกันเลยอะ
เขาบอกให้คนละมั้งมันทำอะไรคน
เนี่ยมันยังไม่ค่อยจับตัวกันเลยเดี๋ยวมันเสียหายของเอาเข้าไปใหม่
เดี๋ยว
แป๊บนึงอย่าถูอย่างนั้นสิลูกเดี๋ยวป๊าไปเอาช้อนมาตักออกก่อน เดี๋ยวต้องคนก่อนเพราะว่าที่ก้นมันยัง มันยังมีอยู่มันยังไม่ไม่เข้ากัน
ยังเป็นนี่อยู่เลยเหรอแล้วทันทีลูกเอามาผสมกันก่อน
อ๋อเหรอ เดี๋ยวล้างมือก่อน
เออ
เสร็จยัง มาเดี๋ยวไปเอากรรไกรมา
ยังลูกไปซื้อร่างเรียนไงร่างเรียนเขาผสมไปเรียบร้อยแล้ว
เราผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเราก็จะใส่กากเพชรอันนี้ นี่อู้
ไม่ใช่เหรอ มันเละๆอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าเอาไปให้ป๊า
อู
ก่อนเดี๋ยวแม่ใส่ให้
้ นี่แล้วเราต้องผสมก่อนนะ เดี๋ยวเราก็จะอ๋อมันมีหลายตัวอะอืมป๊อปซี่ด้วย มันใกล้ตัวไหนอะอ๋อ เราได้ไอศครีม ดูดิ เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยเหรอ
ตายแล้ว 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 ตายแล้วมันมีหลายตัว น่าสวยงาม สวยงามแกะนี้ออก
มันจะเละนะ
อันนี้คือมันผิดพลาดหรือเปล่า
ไม่ใช่ที่ไหน
ไปซื้อนั่งเรียนลูกนั่งเรียนเขาเขาผสมให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่เห็นหน้าเล่นเลยอะ นี่มันเริ่มเป็นแล้ว เนี่ย เราก็นวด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  แล้วมันก็จะเริ่มหนึบขึ้นเอง
ไทย
อย่าลืมช่วยกดไลค์
กดไลค์กด subscribe
กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนูทับทิมด้วยค่ะ
ใจ ค่ะ
บ๊ายบาย。
บ๊ายบา ย